แฟนไม่ตอบแชทหนูต้องทำยังไงคะ มึงก็ปาโทรศัพท์ทิ้งไปง่ายๆจบ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการตอบแชทหรือไม่ตอบแชท กูแนะนำ หรือถ้ามึงมีปัญหาในการตอบแชทของผัววิธีการง่ายที่สุดรู้ไหมคืออะไรเลิกกับผัวเลิกกับมันซะเลิกเลยมึงจะได้ยุติปัญหาของการไม่ตอบแชทเพราะมันจะไม่ตอบมาหามึงอีกมึงจะไม่ทักมันจะไม่ทักมาหามึงอีกเพราะมึงเลิกกับมัน นั่นแหละมึงจะจบปัญหาการตอบแชทไปเลย มึงเรื่องเยอะไงแค่เขาไม่ตอบแชทมึงจะต้องมาถามว่าทำยังไงผัวมึง กูไม่ใช่ผัวมึงกูจะรู้ได้ยังไงว่ากูจะทำยังไง ถ้ากูเป็นผัวมึงมึงบอกกูกูจะรีบตอบแชทเพราะมึงเป็นเมียกู นี่กูเป็นอาจารย์มึงกูไม่ได้เป็นผัวมึง มึงมาถามว่าผัวมึงไม่ตอบแชททำยังไงมึงต้องไปถามผัวมึงว่าทำไมผัวมึงไม่ตอบแชท ไม่จะมาถามกูกูไม่ใช่ผัว ใช่หรือเปล่า ไปถามผัวมึงสิว่าทำไมไม่ตอบ แล้วกูจะต้องทำยังไงมึงถึงจะตอบแชทกูพูดมา มึงถามวิธีจากมันเพราะคนที่ไม่ตอบคือผัวมึงไม่ใช่กู มึงอยากรู้ถามผัวมึงเลยทำไมมึงไม่ตอบแชท แล้วมึงจะตอบแชทจะให้กูทำยังไงมึงถึงจะตอบแชทพูดมาเดี๋ยวกูทำให้อ่ะ แล้วมึงรอฟังจากมัน ถ้ามันไม่ทำให้มึงอีกมึงด่ามัน จบ ปัญหาคือมึงหาวิธีแก้ทางออกทางแก้ไม่ได้มึงแก้ผิดที่ผิดทางไปหมด นั่นน่ะ